สวัสดีครับผม เรามาตำพริกนะครับผม ตำพริก แกงวุ้นเส้นใส่ปลากระป๋องนะครับ เรามาตำพริกกันก่อนนะครับผม แล้วแต่เราจะพลิกแพลงนะครับ เมนูของเรานะครับผม ตำพริกแบบนี้นะครับ ให้ละเอียดนะครับผม เสร็จแล้วนะครับผม ล้างสากเรียบร้อยแล้วครับผม ทีนี้เราก็จะเอาไปลงน้ำร้อนนะครับผม เราก็จะใส่พริกนะครับผม นี่ตักเลย ล้างครกไปเลยในตัวครับผม ทำแบบง่ายๆนะครับผม เหมือนบ้านเรานะ กินแบบ เหมือนพ่อแม่เราเคยทำแบบไหนเราก็ทำแบบนั้นนะครับผม เราเป็นคนบ้านนอกเนาะ เราก็ทำแบบนี้แหละครับผม อาหารง่ายๆ กินง่ายๆ อยู่ง่ายๆนะครับผม เราก็จะใส่หนังลงไปนะครับผม เราหั่นมาแล้วนะครับผม นี่ เทให้หมดเลยครับผม หั่นลงไปแล้วนะครับผม หนังลงไปแล้ว ปลากระป๋องตามนะครับผม ใส่กระป๋องเดียวพอนะครับผม กระป๋องเดียวก็พอครับผม เราเปิดปลากระป๋องแล้วนะครับผม เราก็จะปลากระป๋องลงครับผม นี่ ล้างนะครับ ถ้วยด้วยนะครับผม น้ำปลากระป๋อง กลิ่นพริกนี่แน่นอนมากครับผม ทีนี้เราก็จะไปแช่นะครับผม วุ้นเส้นนะครับผม วุ้นเส้นแห้งนะครับผม แช่น้ำให้มันนิ่มนะครับผม แค่แป๊บเดียวนะครับผม ถ้าเอาลงเลยมันจะยาวมากนะครับผม เส้น แค่แป๊บเดียวเองนะครับ เราก็ ทีนี้เราก็จะใบแมงลักนะครับผมเราก็มาเด็ดใส่ต้นหอมไปด้วยนะครับผม แล้วก็มาเด็ดนะครับผม ระหว่างนั้นเราก็รอต่อไปครับผม รอดูขั้นตอนถัดไปนะครับ ว่าเราจะทำแบบไหนนะครับผม ล้างต้นหอมก่อนครับผม10 บาทได้ไม่เยอะนะครับนิดเดียวนะครับผม ต้นหอมเนาะทีนี้เราเอาเด็ดหัวหอมลงก่อนครับผมนี่ตัวยาวแบบนี้นะครับผมถ้าสุกมันก็สุกนะครับเอาลงไปเลยนะครับ ต้นหอม แล้วแต่ความชอบนะครับผม ของแต่ละคนเนาะว่าทำแบบไหนนะครับพิธีแบบไหนนะครับผมเราทำแบบนี้นะแล้วก็ล้างใบแมงลักนะครับผมใส่ใบแมงลักด้วยนะครับผมซื้อมา10 บาทได้เยอะนะครับผมแต่ว่าถ้าเก็บไว้ในตู้เย็นมันก็ไม่ได้เนาะเราก็เอาแค่ส่วนใบมันครับผมที่เหลือก็เก็บไว้ในตู้ไม่ได้ครับตู้มันใหญ่เนาะแล้วก็เอาลงเลยครับผมเพิ่มความหอมเข้าไปนะครับผมปั๊บนี่เลยลงแบบนี้เลยนะครับผมเราไม่คนนะครับผมปลากระป๋องเนาะทีนี้เราก็มาตัดเส้นนะครับผมตัดวุ้นเส้นเส้นตัดให้นี่นะครับผมถ้าไม่ตัดมันจะยาวเกินอย่างน้อยๆตัดสักนิดนึงนะครับผมแล้วก็เอาลงเนาะตัดไม่ขาดนะครับผมแช่ไม่นานลืมแช่ครับผมล้างก่อนล้างวุ้นเส้นก่อนนะครับล้างให้สะอาดล้างต่อไป พอล้างสัตว์เสร็จแล้วนะครับผม ทีนี้เราก็เตรียมลงครับผม วุ้นเส้น นี่เลย กินแบบง่ายๆ บ้านนอก เมนูง่ายๆ ครับ บ้านนอกของเรา กินง่ายนะครับผม จะสุกแล้วนะครับผม รอวุ้นเส้นอย่างเดียวนะครับผม เราก็เติมมะเขือลงไปนิดนึง ให้รสชาติแบบออกเปรี้ยวนิดนึงครับผม หั่นลงไปเลย นี่ก็จะสุกแล้วนะครับผม เหลือให้วุ้นเส้นนะครับผม ไม่ต้องคนเยอะนะครับผม วุ้นเส้น ชิมก่อนครับผม โอ้ ลืมครับผม ลืมใส่ผงนัว น้ำปลา อ่ะ ผงนัวใส่เยอะ อร่อย ใส่น้อยแซ่บน้อยครับผม ใส่น้ำปลา ปลาร้าเด็ดสุด จวกจวกลงไปนะครับ เป็นไง ทีนี้น่าจะอร่อยแล้วครับผม กินสุดยอดมากครับผม อร่อยแล้วครับผม แซ่บมาก กินง่ายอยู่ง่ายครับผม สไตล์คนทำงานกรุงเทพนะครับผม ขอบคุณนะครับ